สวัสดีค่ะ สาธุกันกับตั๊กอรวรรณวันนี้ตั๊กพามาชมความศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำพญานาคที่วัดมณีวงศ์ตำบลดงละครจังหวัดนครนายกทำไมผู้คนถึงหลั่งไหลมาบูชาพญานาคที่วัดแห่งนี้ไม่ขาดสาย พร้อมมาเปิดเคล็ดลับการขอพรพญานาคไปพร้อมกันค่ะ ก่อนที่ตั๊กจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมถ้ำพญานาค อยากให้รู้ประวัติของวัดมณีวงศ์กันก่อนค่ะ ไม่ใช่วัดใหม่แต่อย่างใด แต่เป็นวัดที่สร้างมากว่าร้อยปีแล้ว ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ที่ตำบลดงละคร อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เดิมวัดมณีวงศ์ชื่อว่าวัดหนองกระเพาะ ก่อนจะเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในเวลาต่อมา ในชื่อวัดมณีวงศ์
แต่ก่อนก่อนที่จะมาเป็นโบสถ์นะครับ เป็นบ่อน้ำมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับตั้งแต่สมัยนานมาครับแล้วก็ท่านเจ้าวาดองค์แรกๆก็ได้สร้างโบสถ์ขึ้นมาคือเหมือนกับถมสระแล้วก็สร้างขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
สร้างโบสถ์ขึ้นมาครับ
คือสมัยก่อนพื้นที่แถบๆนี้เป็นเป็นป่าหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นป่า
ไม่ได้เป็นถนนเจริญคนเข้ามาแบบนี้
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีป่าทั้งนั้นครับ
เป็นวัดธรรมดาธรรมดาเลยใช่ไหมคะแต่ก่อน
เป็นวัด พื้นๆชาวบ้านชาวบ้านธรรมดาครับเราไม่ได้มีชาวบ้านแถวนี้ก็คือรู้จักกันในนามวัดหนองกระเพาะ
พระประธานในอุโบสถสีทององค์นี้เป็นพระเก่าแก่ดั้งเดิมที่อยู่คู่วัดมาช้านาน แม้ครั้งหนึ่งเคยเกิดไฟไหม้แต่พระประธานไม่ไหม้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากค่ะ ทางวัดเลยได้จำลองไปเป็นพระประธานในถ้ำพญานาคด้วยหลายคนก็มีคำถามนะคะว่าที่วัดมณีวงศ์มีวิหารเซียนที่มีเทพเจ้าอยู่จำนวนมากเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสนะคะท่านมีเชื้อสายจีนก็เลยจะสร้างถวายบรรพบุรุษแล้วก็ให้ผู้คนนะคะได้มากราบไหว้ขอพรองค์เทพด้วยค่ะ สำหรับด้านบนวิหารเซียนจะมีหลวงพ่อพันล้านองค์ใหญ่เพื่อให้เป็นจุดสังเกตว่านี่คือวัดมณีวงศ์โดยภายในวิหารเซียนจะมีองค์เทพสำคัญสำคัญของชาวจีนให้ได้ขอพรและนำผ้าแดงเขียนชื่อไปผูกไว้กับประตูเชื่อว่าเปิดรับโชครับทรัพย์แต่ที่สะดุดตาคือ ยี่สิบสี่ เทพธรรมบาลค่ะ
เทพนี้ไม่ค่อยเคยเห็นเลยค่ะพี่ใช่ไหม
ใช่ น้อยๆนะครับว่าเราจะจะเห็นใช่บางคนเราไหว้ไปเราจะเราจะไปไหว้ก็อ่าหรือเจ้าพ่อยี่โกฮงหรือเจ้าพ่อไถ่ซิงเอี้ยแค่นั้นเองแต่ไม่ได้รู้ว่าบางท่านที่บางท่านไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าอ่ายี่สิบสี่ทรบาลเนี้ยก็คือเหมือนทรบาลทั้ง
น้อยมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทุกๆองค์ที่อยู่ใน
อยู่รวมกันหมดตรงนี้ขอเรื่องอะไรนะคะ
ใช่อยู่รวมกัน ก็ส่วนมากคนมาขอเรื่องสุขภาพ
สุขภาพ
หน้าที่การงาน
ค่ะ
ขอความสำเร็จแค่นั้นเอง
นอกจากนี้ทางวัดยังเปิดให้ชาวบ้านได้นำของพื้นบ้านมาขายสร้างรายได้เพื่อตอบแทนซึ่งวัดแห่งนี้เมื่อครั้งร้อยปีที่แล้วก็มีคุณตาคุณยายได้ถวายที่ดินเพื่อสร้างวัดจึงตั้งศาลตาศาลยายขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์
ตรงจุดนี้คือศาลตาศาลยายที่เป็นคนถวายที่ดินให้กับวัดถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับมาจุดแรกตอนนี้ก็จะเป็นคุณตายายยายกีบ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ครับผู้ที่ให้ที่วัดเป็นเป็น คนแรก
ค่ะ
ให้สร้างวัดเนี่ยครับ
ที่เท่าไหร่คะที่ท่านถวายสิบห้าไร่เมื่อร้อยกว่าปีเหรอคะ
ก็สิบห้าไร่ครับ โอ้ใช่ครับประมาณนั้นตามประวัติที่เขาเล่าสืบทอดกันมาว่าคุณตาคุณยายพวกนี้คือเป็นเศรษฐีที่นี่แหละครับ
อ๋อ
ครับเป็นเศรษฐีที่นี่
ค่ะ
ท่านมีเนื้อที่มาก
สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดที่เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์คือพระปางป่าเลไลที่ผุดขึ้นจากดินในช่วงบูรณะอุโบสถอายุเก่ากว่า สี่ร้อย ปีทางวัดได้จำลองมาไว้ให้ญาติโยมได้ปิดทองขอพรประดิษฐานบนเรือไม้ตะเคียนโบราณอย่างสวยงามค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นองค์จำลองที่เสมือนจริงให้ขอ
คือองค์เท่านี้เลย
องค์เท่านี้เลยครับ
จำลองคือองค์ขนาดจริงเลยนะคะ
อันนี้อาจจะเสมือนครับเหมือนเลยครับเหมือนจริงอันนี้ก็จะเป็นองค์
อ๋อ จุดนี้คือให้ปิดทองได
ให้ปิดทองใช่แล้วก็นี่เป็นเป็นพระโบราณที่อยู่
้
คู่กับวัดมาก็ทุกคนก็สามารถปิดทองได้ครับ
อ๋อเพราะว่าถ้าดูความสวยงามคือคือสวยและแปลกเพราะว่าเป็นเรือทำไมถึงเป็นเรือคะ
อันนี้ใช่ อันนี้เป็นเรือโบราณนะครับ เป็นเรือโบราณที่ของวัดมาเป็นไม้น่าน่าจะเป็นไม้ตะเคียนครับ
อ๋อ ค่ะ อื
ก็เลยสร้างอันนี้เป็นทั้งต้นนะครับแล้วมาตอกทำเป็นขุดเป็นเรือ
ม เป็น เรือไม้ตะเคียนใช่ไหมคะ
ครับ ขุดเป็นเรือ
วัดมณีวงศ์นั้นเริ่มมีชื่อเสียงหลังจากที่พระครูต่อเจ้าอาวาสสร้างถ้ำพญานาคขึ้นและเปิดให้เข้าชมเมื่อปี หกสาม ที่ผ่านมาช่วงแรกๆผู้คนหลั่งไหลมาที่นี่ไม่ต่ำกว่าวันละหมื่นคน ส่วนทางเข้าถ้ำจะมีบ่วงนาคบาทเก้าคู่ให้เดินลอดด้วยความเชื่อที่ว่าเหลือกินเหลือใช้ไม่ขาดก่อนที่จะเข้าไปด้านในค่ะ
และตรงจุดนี้นะคะถือว่าเป็นจุดไฮไลท์เลยค่ะเพราะว่าบริเวณด้านหลังนะคะจะเป็นหลวงพ่อพระประธานที่อยู่ภายในถ้ำพญานาคแห่งนี้และเดินเข้ามานะคะคุณผู้ชมคะรู้สึกเหมือนเราอยู่ในถ้ำหรือว่าวังบาดาลเลยค่ะเพราะว่าความงดงามของพญานาคประติมากรรมต่างๆนะคะงดงามอ่อนช้อยเกือบที่สุดในประเทศไทยที่หนึ่งเลยนะคะรู้ไหมคะว่าที่นี่มีประติมากรรมพญานาคถึง สองพัน ตนค่ะ
สำหรับที่มาของการสร้างถ้ำเนื่องจากพระครูต่อเจ้าอาวาสเกิดนิมิตเห็นพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาที่คำชะโนดเพราะท่านเคยไปขอพรให้มาช่วยสร้างวัดเพื่อรอดพ้นวิกฤตและช่วงเปิดให้เข้าชมปีแรกจะเป็นช่วงโควิดแต่ปรากฏว่าผู้คนเรือนหมื่นมาทำบุญและเข้ามาชมไม่ขาดสายเริ่มเป็นที่รู้จักและกลายเป็นวัดท่องเที่ยวนับแต่นั้นมา
คนที่มาที่เนี่ยก็จะบอกว่าเป็นถ้ำพญานาคที่งดงามที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเพราะว่าด้านในเนี่ยค่ะจะเป็นประติมากรรมมีพญานาคกี่ตนนะคะในนี้
ในนี้จะมีทั้งหมดสอง สองพันสิบสี่ตน
สองพัน
สองพันสิบสี่ตนใช่ครับ
สิบสี่โอ้เยอะมากที่สุดในประเทศไทยเลยไหมคะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจ
เคยไปนับสถิติไหม
ไม่ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเนาะ
ครับเพราะไม่เคยได้ไป
ค่ะ
ที่ไหน
ประติมากรรมพญานาคที่เห็นอยู่นี้เป็นฝีมือของลูกศิษย์วัดและปั้นด้วยมือทั้งหมดค่ะซึ่งองค์แรกที่ปั้นคือจุดนี้พ่อปู่ศรีสุโธและด้านบนจะมีพระพุทธรูปพระพุทธเมตตาและนาคปรกอยู่ด้านบนและเมื่อเดินตามลูกศรเข้ามาจะเป็นจุดที่หลายคนถึงกับอึ้งกับความยิ่งใหญ่และเป็นแลนด์มาร์คของวัดที่ใครๆก็ถ่ายรูปคือพระประธานองค์ใหญ่ขนาดหน้าตักเก้าเมตรสูงสิบสี่เมตรจำลองมาจากพระพุทธรูปเก่าแก่ในโบสถ์มีพญานาคพันเลื้อยตามถ้ำเป็นภาพที่งดงามสุดๆเลยค่ะ และตามผนังถ้ำจะมีคติธรรมของพระเกจิดังและพระอริยสงฆ์ติดไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวไม่ได้แค่มาชมความสวยงามเท่านั้นแต่ได้คติธรรมแฝงให้คิดตาม นอกจากนี้ภายในถ้ำไม่ได้มีแค่พญานาค สองพันสิบสี่ ตนเท่านั้นแต่จะมีประติมากรรมปูนปั้นผู้ปกครองนาคทั้งสี่ตระกูลตลอดทั้งถ้ำด้วยเพื่อให้เราได้บูชา
ถ้าอย่างตรงนู้นก็จะเป็นท้าววิรุณปักโข ท้าววิรุณปักโขก็จะเป็นอ่าถ้าตามศักดิ์ก็คือท่านอยู่ในสี่จตุโลกบาล
ค่ะ
จตุโลกบาลทั้งสี่ก็จะมีท้าววิรุณปักท้าวทศรถท้าวเวสสุวรรณ ครับ ก็จะมีสี่ท่านอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นครับที่ดูแลปกปักรักษานาค และดูแลทางด้านทิศใต้ครับก็จะเป็นท้าววิรุณปักโข
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในสี่จตุโลกบาลนะครับ
สี่ตระกูลหลักมีอะไรบ้างสำหรับที่วัดมณีวงศ์ค่ะ
ก็จริงๆจริงๆจริงๆแล้วสี่ตระกูลเนี่ยของเราทางทางตามตำราก็คือมีอ่า ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็สีทองสีเขียวสีรุ้งแล้วก็สีดำ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่นี่มี
แต่อย่างท้าววิรุณปักโขเนี่ยท่านก็แทนตระกูลสีทองไปเลย ครับและหลายๆท่านที่อยู่ในนี้ก็เป็นสีทองเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
ครับแล้วก็อย่างองค์ดำแสงสิริจันทราท่านก็ตระกูลสีดำ
ค่ะ
ครับปู่ศรีสุโธแทนตระกูลสีเขียว
อืม
แค่นั้นเอง
ค่ะ
การชมถ้ำให้เดินไปตามลูกศรไปเรื่อยๆ จะได้ชมครบทุกจุด และจุดนี้ใครอยากขอความรักให้แวะเลยค่ะ คือปู่สุวรรณนคราช
ส่วนใหญ่เขาจะมาขอนะครับที่ผมถามถามกัน
ค่ะ
อขอเรื่องความรัก ความรักเนี่ยไม่ใช่ความรัก
อ๋อ
นั่นนะครับคือความรักในหน่วยงาน
อ๋อ
ความรักในครอบครัว
ทุกความรัก
ความอ่ารวมๆใช่ครับอันนี้ขอในเรื่องในหน่วยงานในอะไรเงี้ยครับไม่ใช่
ไม่เฉพาะหนุ่มสาวใช่ไหมคะ ค่ะ ความรักความสามัคคีอะไรอย่างนี้เนาะ
เออใช่ครับครับอันนี้ก็เป็น
ส่วนจุดนี้คือคลังสมบัติถ้ำพญานาค คนส่วนใหญ่มาเบิกทรัพย์กันที่นี่ค่ะ
ถ้าใครยังมาที่เนี่ยครับไม่ได้ไหว้หลวงพ่อนี้
ค่ะ
แล้วไม่ได้ไหว้พระปาง ไม่ได้เข้าคลังสมบัติถือว่ามาไม่ถึง
มาไม่ถึง
ใช่ครับ
ยังไม่หมดเท่านี้ คลังสมบัติแห่งนี้ยังมีคาถาเบิกทรัพย์ เปิดขุมทรัพย์เงินล้านพญานาค และพบกับเครื่องรางสายพญานาคในช่วงเก้าพุทธคุณช่วงหน้าค่ะ
จุดนี้นะคะคือคลังสมบัติค่ะอยู่ด้านหลังองค์พระใหญ่นะคะ ถ้าเกิดมาที่วัดมณีวงศ์ไม่มาจุดนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ และบริเวณคลังสมบัตินะคะก็จะมีคาถาพิเศษด้วย คือคาถาเปิดขุมทรัพย์เงินล้านพญานาคแล้วก็มีคำกล่าวเบิกทรัพย์ด้วยค่ะ
สำหรับบทสวดคาถาเปิดขุมทรัพย์เงินล้านพญานาค ให้ตั้งนะโมสามจบก่อนเสมอ เป็นบทนมัสการพระพุทธเจ้า ตามด้วยคาถาและคำเบิกทรัพย์ ตามความเชื่อที่ว่า หากใครได้มาเบิกทรัพย์กับพญานาค ก็จะมีโชคมีลาภในเรื่องทรัพย์สมบัติ เมื่อสำเร็จทางวัดขอให้ตอบแทนคุณพ่อแม่และผู้มีพระคุณ ส่วนปัจจัยที่ญาติโยมมาทำบุญ ทางวัดยังส่งต่อไปช่วยโรงพยาบาล โรงเรียน และคนยากไร้
พี่โทนแล้วสิ่งที่ที่เป็นเนี่ยค่ะที่เห็นสร้อยมุกอะไรต่างๆเป็นสิ่งที่คนนำมาถวายเหรอคะหรือยังไงคะ
ใช่ บางท่านเขามาขออันเนี้ยขอด้วยความสำเร็จเขาขอ
ค่ะ
อ่าไม่ว่าจะเป็นขออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
เขาได้เขาแล้วแต่ว่าอย่างที่หลวงพี่บอกไงครับว่า เราห้ามเขาไม่ได้ห้ามไม่ให้บนไม่ได้
อืม
แต่เราสอนเขาได้ว่าบนแล้วต้องทำยังไง
ค่ะ
หนึ่งสำเร็จแล้วเอามาถวายได้ แต่สอนให้เขาว่า สำเร็จแล้วเนี่ยต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ตลอดชีวิตที่นี่นะครับถ้าเป็นการบนของที่ หลวงพี่แนะนำไว้ว่า
ค่ะ
ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ตลอดชีวิต แล้วก็ ตอบแทนบุญคุณผู้ที่ ให้โอกาส
ค่ะ
หรือว่าพี่ผู้ที่มีพระคุณ
เคล็ดลับการขอพรไม่มีสูตรสำเร็จอยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธาของคนคนนั้นและมุ่งมั่นทำให้ได้ตามที่ขอ
ส่วนตัวผมนะครับ
ค่ะ
ก็คือความเชื่อผมเชื่อว่าปู่มี ศรัทธาเราศรัทธาปู่อยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเราไม่ศรัทธาพระนะเราศรัทธา
ค่ะ
แต่ว่านอกเหนือจากองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ศรัทธาปู่อีกครับเหมือนกับว่าเราพ่อคุณพ่อพ่อคุณแม่เนาะเราก็ศรัทธาพ่อแม่เราอยู่แล้วเพราะแล้วก็ครูบาอาจารย์ของเราครับแต่สิ่งที่เรานอกเหนือจากนั้นก็คือ การเชื่อเชื่อยังไงให้เราเกิดความศรัทธาเกิดความเชื่อมั่นในจิตใจว่าท่านช่วยเหลือหรือว่าเป็น เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกันแล้วกันเนาะในส่วนตัวพี่นะก็คือแต่ว่าอย่าไปเชื่อเลยว่าเฮ้ยคนอื่นเขาทำสำเร็จเฮ้ยเราเอามั่ง
ค่ะ อืม
นั่นมันเป็นการเชื่อต่อเนื่อง
ค่ะ
เรายังไม่ได้เชื่อได้สนิทใจเลยแล้วเขาจะช่วยเราหรอ
อืม
อันนั้นเป็นอันนี้คือคือสิ่งที่พี่เชื่ออยู่
ค่ะ
ช่วงเก้าพุทธคุณวันนี้พี่ป้อมจะพาไปคุยเรื่องเครื่องรางสายศรัทธาพญานาคติดตามกันได้เลยค่ะ
เอาละครับน้องตั๊กครับพอน้องตั๊กพาไปเที่ยววัดมณีวงศ์มาแล้วนะแฟนๆรายการก็ได้ดูนะครับว่าวัดมณีวงศ์มีความสวยงาม และที่นี่นะครับก็มีพญานาคที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากนะครับที่มีการสร้างตกแต่งวัดให้มีพญานาคทั้งทางเข้านะครับมีถ้ำพญานาค แต่ว่าผมก็ต้องพามาดูนะครับว่าจริงๆแล้วพญานาคเนี่ยนะครับก็มีความผูกพันกับพระพุทธศาสนา จริง ๆ แล้วนะครับมีเรื่องเล่าของพญานาคมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับแล้วก็มีความผูกพันกับพุทธศาสนาในแง่ของความเชื่อแน่นอนนะครับเราจะเห็นวัดหรือว่าสถานที่สำคัญนะครับโบราณสถานต่างๆนั้นก็มีการสร้างพญานาคตกแต่งไว้จำนวนมาก แต่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าพญานาคนี้นะครับจริงๆแล้วมีความหมายทางพุทธศาสนาลึกซึ้งเช่นเดียวกัน พญานาคเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของผู้รักษาศีลอุโบสถนะครับเป็นผู้มีความเพียรเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับว่าความเชื่อที่เป็นความเชื่อทางศาสนานะครับรวมทั้งจะเป็นเรื่องของความเชื่อทางด้านของการปฏิบัติตนนะครับในเรื่องของการนำพญานาคมาทำเครื่องรางของขลังต่างๆพกติดตัวนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่ามีเรื่องเล่าอะไรน่าสนใจบ้างครับ
พญานาคเนี่ยเขามีสมบัติมาก มากจนเรียกว่าล้นเหลืออยู่ในภพภูมิที่ที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย เพราะฉะนั้นเมื่อแต่ว่าพญานาคเนี่ยเขาก็ยังต้องการที่จะหลุดพ้นจากภพภูมิต่างๆเหล่านั้น เพราะพญานาคจะชอบคนที่ถือศีลปฏิบัติธรรม ถึงแม้ว่าพญานาคเขาอาจจะมีรักโลภโกรธหลงอาจจะมีการโกรธแรงฤทธิ์แรงการยังมีอารมณ์โกรธเกรี้ยวพญานาคมียังมีนะครับแต่ว่า ทรัพย์สมบัติเนี่ยเขาไม่หวงเพราะเขาล้นเหลือเขาเหลือเฟือกินเท่าไหร่ใช้ไม่หมดเพราะว่าบุญบารมีของเขาเขาสร้างมาในภพภูมิของนาคเนี่ยเขามากด้วยสมบัติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เขาก็จะเอาสมบัติของเขามามอบให้เรา ยกตัวอย่างอย่างเช่น คุณเนี่ย ฝันว่าพญานาคนำเอาทองคำมากองไว้ให้ คุณตื่นมาคุณไม่เห็นทองคำนะ แต่คุณก็สุขใจสบายใจทำนายฝันก็ว่าเป็นฝันดี พอหลังจากนั้นมา คุณค้าขายอะไรก็มีกำไร คุณทำกิจการอะไรก็ดี คุณทำงานอะไรก็ประสบความสำเร็จคุณเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภคุณก็นั่นแหละคือทองคำที่พญานาคเขาไม่เขาจะมาตอบแทนเราแบบนี้
ค่ะ
อ่าคือบุญยฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ สมบัติอันเป็นทิพย์แปรเปลี่ยนมาเป็นมนุษย์สมบัติสสารให้เราจับต้องได้
ค่ะ
เพราะว่าในภพภูมิเราเนี่ยสิ่งที่เราจะเป็นแทนแรกที่มีค่าคือต้องใช้สิ่งเหล่า
อ๋อ
ก็จะแปรเปลี่ยนมาแล้วเราก็นำสิ่งที่ได้จากพญานาคทำอะไรดูแลครอบครัว ทำหน้าที่สามีภรรยาบิดามารดาบุตรก็ดูแลบิดามารดาคนเป็นบิดามารดาก็ดูแลบุตรครอบครัววงวานพี่น้องในเมื่อครอบครัวดีสังคมก็จะดี ว่างไปสังคมนี้ก็จะดีเมตตาธรรมค้ำจุนโลกชีวิตเป็นสุข ยิ่งทำบุญทำกุศลทำนุบำรุงพุทธศาสนาบุญยิ่งเกิด มหาศาลพอบุญยิ่งเกิดเรายิ่งทำลาวพญานาคเขาก็ยิ่งได้บุญจากเราสมบัติเขาก็ไม่อะไรแล้วอยากได้เท่าไหร่เธอเอาไปเลยเพราะเรายิ่งทำมันแลกกัน
ค่ะ
อ่ามันแลกกันยิ่งทำยิ่งได้
ยิ่งทำยิ่งได้ ค่ะ
อ่าก็เป็นอย่างนั้นแต่ก็ทำโดยเรามีสติไม่เดือดร้อนแล้วให้ทำออกมาจากใจทำแล้วไม่อะไรอาวรณ์แล้วผลบารมีเนี่ยมันจะได้เต็มที่เต็มร้อยเรา
ค่ะ
เอ่อเอาคติของพญานาคที่เขาตั้งใจพิทักษ์รักษาพุทธศาสนาอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้ว พญานาคก็เหมือนพูดง่ายๆเหมือนกับคนที่มั่งคั่งโดยทรัพย์สมบัติยินดีที่จะมอบที่จะให้ที่จะพร้อมเหมือนธนาคารเฮ้ยฉันยินดีให้เธอกู้นะฉันยินดีให้เธอยืมนะฉันดีเอาสมบัติให้เธอไปลงทุนนะแต่เธอต้อง
ค่ะ
มีคุณธรรมนะตรงไปตรงมานะทำแล้วเจริญรุ่งเรืองคือคือเงินมันเยอะก็อยากจะได้เอาไปทำก็ให้เขาชอบ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันพญานาคก็เป็นผู้ที่เหมือนให้ทุนให้รอนเพราะฉะนั้นเราถือว่าบุญกุศลเนี่ยมันสำคัญถ้าเราไม่เชื่อบุญเราจะไปเชื่ออะไรมนุษย์คนเราเนี่ยทุกวันที่เราเกิดมามันแตกต่างกันเพราะบุญเก่ากรรมเก่ามันไม่เท่ากัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราต้องเร่งบุญในชาติปัจจุบันเพื่อทำให้ชาติปัจจุบันของเราเนี่ย ดีขึ้นเหมือนคำสอนพระพุทธเจ้าโตท่านบอกว่า มนุษย์เราเนี่ยบุญไม่เคยสร้างใครที่ไหนจะมาช่วยเราอ่าอันนี้ข้อที่หนึ่งสอง ท่านบอกว่าการจะสร้างบุญบารมีเนี่ยการจะหลุดพ้นไปนิพพานเนี่ย ต้องให้เรามีอยู่มีกินให้สมบูรณ์ซะก่อน และเราถึงจะค่อยๆปฏิบัติก้าวข้ามไป
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ให้พ้นจากความลำบากเพราะฉะนั้นบุญเนี่ย ให้เราเริ่มทำเริ่มจากน้อยไปหามากมีน้อยทำน้อยมีมากทำมาก
พญานาคก็มีปรากฏในพระพุทธศาสนาของเราอยู่ มันก็เลยเกิดเป็นในพุทธประวัติในอะไรต่างๆก็มีพญานาคนะครับ มีพญานาคมีอะไรต่างๆก็เชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนาอยู่ แต่ในมุมมองของ ของคนที่นับถือพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านั้น ถามว่าในหลักพุทธศาสนาว่ามีจริงไหม มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไหม มี ของขลังมีจริงไหม มี ศาสตร์ของพุทธศาสตร์เป็นศาสตร์แห่งการตื่นรู้ ท้าพิสูจน์ทดลองด้วยตนเอง พ้นทุกข์ด้วยตนเอง
เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคทั้งหมดนะครับแต่ว่าสัปดาห์หน้าน้องตั๊กจะพาไปเที่ยววัดไหนแล้วก็จะมีเรื่องเล่าของเกจินะครับที่จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับพุทธคุณนะครับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมีอะไรบ้างเดี๋ยวสัปดาห์หน้าไปติดตามกันครับ
เรื่องราวความเชื่อความศรัทธานั้นเป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่มีใครบังคับกันได้ส่วนมากแล้วเกิดจากปาฏิหาริย์ที่ประสบพบเจอด้วยตนเอง
ความเชื่อความศรัทธาและประติมากรรมพญานาคที่ปั้นออกมาจากแรงศรัทธาออกมางดงามจริงๆนะคะจนได้รับยกย่องว่าเป็นประติมากรรมพญานาคที่งดงามและอ่อนช้อยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยค่ะและทำให้หลายคนอยากจะมาที่วัดมณีวงศ์แห่งนี้ค่ะฝากติดตามสาธุกันทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งแบบนี้ทางช่องเก้า mcot เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ ค่ะหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของสำนักข่าวไทยหรือว่าจะติด แฮชแท็ก สาธุกันค่ะส่วนสาธุกันสัปดาห์หน้าจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะแล้วเราจะไปสาธุด้วยกันค่ะ สาธุ